สวัสดีทุกท่านครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ MJ Farm by ไฟดำ Channel ครับ วันนี้ครับสิพามาดูการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ อันนี้อยู่ในกะละมังนะครับ รวดเร็วมากครับ ในกะละมังให้มูลนะครับ อันนี้ 2 สัปดาห์นะครับ ตัวมันเต็มที่นะครับ ตัวโตกินเก่งนะครับ ลักษณะ AF นะครับ จะเป็นตัวแบนๆอย่างนี้ครับ ถ้ามือใหม่ครับ จะเลี้ยงเอามูลนะครับ ในกะละมังก็โอเคนะครับ ให้ขี้รวดเร็วมากครับ สัปดาห์แรกก็เราสามารถปาดหน้ามันได้แล้วนะครับ อันนี้ผมปาดไปแล้วรอบนึงนะครับ นี่เข้าสัปดาห์ที่ 2 ครับ นะ ตัวโตมากครับ อันนี้ถ้าผมจะคว่ำเลยก็ได้ครับ คว่ำร่อนทั้งหมดนะครับ นะ ข้างล่างเขาก็กินค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ เป็นขี้หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมเอาใส่กะละมังไว้ประมาณ 3-40 ครับ 40 กะละมัง ก็ร่อนไปแล้ว 10 กว่ากะละมังครับ <coughs> นี่จะพามาดูในแปลงพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ผมเอาเปลือกผลไม้ครับ พวกผลไม้ พวกหมากสีดาเน่า หรืออหย่างที่เขาหาได้ครับ อะโวคาโดเนี่ยครับ ที่มันเน่า มาให้เขากินนะครับ แปลงนี้ผมเว้นไว้ว่าจะเฮ็ดเป็นแปลงพ่อแม่พันธุ์ครับ นี่ครับ มันให้ไข่แล้วก็ตัวน้อยๆมันเยอะครับ แปลงนี้ครับ แบบนี้เยอะมากครับ ตัวเล็กๆนะครับ ลูกไส้เดือน นี่ครับ โห แดงเต็มอยู่ครับเนี่ยครับ ผมจะยังบ่เก็บขี้เขานะครับ ส่วนล็อกนี้เพิ่งร่อนไปมื้อวานนะครับ อันนี้ก็ยังทำงานค้างอยู่ นี่จะร่อนเอาขี้มันนะครับ เรา คัดแยกนะครับ เฮาจกออกมา เฮาเอา เก็บตัวของเขาออกก่อน แล้วก็ แยกไปที่แปลงอื่น แปลงใหม่ต่อนะครับ แล้วเราก็ผึ่งตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะร่อนหยาบนะฮะ อันนี้ต้องผ่านกระบวนการร่อนอีก 2 รอบนะครับ ก็จะได้เป็นมูล ไส้เดือนที่เอาไปจำหน่ายได้นะครับ อันนี้งานที่ยังค้างอยู่ครับ ตรงนี้ผมก็ ปล่อยตัวลงไปหมดแล้วนะครับ ก็รอเวลาครับ 2 เดือนก็ร่อนได้ครับ เนี่ย เริ่มกินไปนะครับ 45 วันนะครับ 45 มื้อ <coughs> ดูสังเกตนะครับ สังเกต bedding จะละเอียดทั้งหมดนะครับ ข้างใน นี่ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันเสาร์นะครับ แปลงนี้ นะครับ สังเกตจะเห็น bedding เก่านะครับ เป็นกองเป็นกองอยู่นะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ เอาตัวล็อกนี้มาใส่ครับ ก็จะมี bedding เก่าแล้วก็ ร่อนละเอียดร่อนหยาบ เราไปร่อนละเอียดเราก็จะได้กากของมันมาใส่หม่อง เป็น bedding เก่าให้มันปรับตัวนะครับ ล็อกนี้ก็มีตัวนะครับ มีทุกแปลงนะครับ ก็ยังจะไม่เยอะนะครับ แปลงนี้เพราะว่า ร่อนยัง คัดแยกออกมายังไม่หมด แปลงนี้ตัวยังไม่หนาครับ แต่ก็มีแล้วนะครับ โอเคครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ไส้เดือน ประชากรก็ยังจำนวนน้อยอยู่นะครับ ในฟาร์มของผมนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น100-200 กิโลนะครับ ถึงจะเพียงพอต่อการ ร่อนนะครับ ตรงนี้เครื่องร่อนก็ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับ ครับ ตรงนี้กะละมังเนาะ ถ้าเลี้ยงในกะละมังเนี่ยให้ผลเร็วมากครับ เดี๋ยววันนี้ พอดีถ้าวันนี้ว่างก็ว่าจะร่อน นะครับ ตัวในกะละมังออกนะครับ อันนี้ติดธุระหน่อยนะครับ ตัวนี้โอ้โหตัวมากครับ ตัวโตมากครับ นะครับ สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะวางไข่ เนี่ยแบบเนี้ย เขากินหมดแล้วนะครับ อันนี้คือขี้ไส้เดือนนะครับ นะครับ ขี้ไส้เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ฟาร์มไส้เดือนนะครับ บ้าน MJ Farm แม่โจ้ 77 ครับ บ้านไส้เดือนนะครับ ก็ตั้งใจนะครับทำ ต่อยอดตรงนี้เป็นเล้าหมูเก่านะครับ อนาคตก็ข้างหลังนู่นนะครับ ก็จะทำเป็นที่เลี้ยงไส้เดือนทั้งหมดนะครับ ก็เพิ่งเลี้ยงนะครับ ยังไม่ถึง 2 เดือนนะครับ ลองโพสต์จำหน่ายนะครับ ออเดอร์ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ก็หวังว่าอีกสักหน่อยครับ ก็จะเข้าที่เข้าทางนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูอ้อมไปข้างนอกเนาะ นี่เราส่องตรงนี้ จะเห็นเป็นบ่อหมักครับ แช่มูลวัวครับ ตรงนั้นฮะ น้ำมูลวัวนะครับ ก็เป็นของแถมนะครับ ให้ทุกๆออเดอร์ ทุกๆบิลนะครับ ที่สั่งปุ๋ยมูลไส้เดือนกับเรานะครับ แล้วก็จะแถมขวดประมาณ 600 มิลลิลิตรนะครับ ให้นะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้ หรือถ้าลูกค้ามารับหน้าฟาร์ม แล้วก็แถมเยอะหน่อยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube MJ Farm by ไฟดำ Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพจนะครับ บ้านไส้เดือนนะครับ MJ Farm แม่โจ้ 77 ครับ โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพามาครับดูการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ทำง่ายๆได้ผลนะครับ อย่างไรบ้างนะครับ เอาอะไรให้ไส้เดือนกินนะครับ การดูแลรักษาทำอย่างไรนะครับ การร่อน การแยกตัวแยกไข่ ตลอดจนไปถึงการบรรจุแพ็คนะครับ ส่งลูกค้านะครับ ครบเซตจบที่นี่เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ